สวัสดีเขียดผู้มีแกกทุกท่าน พบกับช่องอ่านนิยายขายกล้วยอีกเช่นเคย ช่องนิยายที่จะสร้างความระคายหูแต่ดูเพลินให้กับท่าน ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ หรือถ้าใจป๋ามากพอ รบกวนโอนเงินผ่าน QR Code หรือกดลิงก์ใต้คำอธิบายเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับสร้างความบันเทิงให้ท่านต่อไป กำเนิดกองทัพอันเดดตอนที่ 69 ดานมาดอด ทั้งสามได้ออกจากอุโมงค์เข้าไปในถ้ำหินขนาดใหญ่ที่กำแพงสูงกว่าความสูงของดรอมาหลายเท่า เพดานมันเปิดโล่ง เดฟเห็นท้องฟ้ายามค่ำคืนด้านบนหัวเขา ถ้ำนี้สร้างมาเป็นสนามต่อสู้ที่มีการเพิ่มภูมิประเทศเข้าไปที่ใจกลางนั้นมีสิ่งที่เหมือนกับหลุมซึ่งมีเปลวไฟพุ่งออกมาแม้ว่าเขาจะไม่ได้มองไปที่ก้นหลุมแต่มันก็มีแสงสีแดงส้มส่องประกายออกมาจากหลุมนั่น โอ้เฮียละ เราอยู่ที่ใจกลางภูเขาไฟมันหมายความว่าหลุมนี้คือที่ระบายลาวาซึ่งจะมีหินร้อนจำนวนมากที่ระเบิดออกมาตามช่วงเวลาของมัน ใช่มันไม่ได้รู้สึกสบายเลยสักนิดโลนแอโร่ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้มันมีแต่จะเพิ่มความกังวลของเธอ สนามต่อสู้นี้เป็นภูเขาไฟซึ่งเป็นเขตดันเจี้ยนอีกแห่งที่นี่มีไว้เพื่อผู้เล่นเลเวลสูงเป็นร้อยคนร่วมมือกันปกติแล้วดันเจี้ยนต้องมีบอสบางครั้งมันจะมีลูกน้องมาด้วยซึ่งเป็นส่วนท้าทายส่วนสุดท้าย มอนสเตอร์ที่รวมตัวกันเป็นฝูงได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่พวกเขาดรอมาเหวี่ยงกระบองของเขาอาศัยมอนเซอร์และฆ่าพวกมันเป็นร้อยตัวไปทันทีและทำให้บาดเจ็บไปหลายตัวนี้มันเพิ่มระดับความโกรธของเขาขึ้นมาอย่างมากซึ่งทำให้เดฟและโลนแอโร่โดนพวกมอนสเตอร์มองข้ามไปและตั้งใจโจมตีแต่ยักย้ายเพียงตัวเดียว เดฟตัดสินใจใช้ skill ที่พัฒนาขึ้นมาอย่าง Spectral Bomb เพื่อเพิ่ม XP ของตัวเองปาร์ตี้จะได้รับ XP กลับมาเมื่อไหร่ก็ตามที่สมาชิกนั้นฆ่ามอนสเตอร์ XP ส่วนมากจะเป็นของผู้เล่นที่ทำการโจมตีแรงที่สุด ส่วนที่เหลือจะแบ่งตามระดับความอันตรายที่ผู้เล่นสร้างในระหว่างการต่อสู้ กลไกนี้ก็เพื่อให้ผู้เล่นเพิ่มค่าความโกรธของตัวเองเพื่อให้ได้รับ XP มาบางอาชีพอย่างอาชีพสายสนับสนุนอย่าง bard และ healer นั้นโจมตีโดยตรงไม่ได้แรงนักพวกเขามักจะอยู่แนวหลังกับพวกโจมตีระยะไกลถ้าพวกเขาไม่อยากลับไปเกิดใหม่ ระบบ XP นั้นจัดการสร้างความโกรธให้พวกเขาระหว่างที่สู้และให้รางวัลกับพวกเขาผ่านการสนับสนุน ดังนั้นแม้ว่าดรอมาเอ็นจะฆ่ามอนสเตอร์ทั้งหมดแต่การโจมตีที่เดฟกับโลนแอโร่ทำนั้นก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนได้ แต่ถึงแม้จะได้เปอร์เซ็นต์แค่น้อยนิดจากส่วนแบ่ง XP จำนวนมหาศาลนี้แต่มันก็ยังมีเสียงอันไพเราะดังขึ้นมาในหูของเดฟ เลเวลเพิ่ม ในที่สุดก็ถึงแล้วใช่ฉันใช้มันได้แล้วเดฟตะโกนออกมาอย่างกับคนบ้า เขาเก็บมีดของตัวเองไว้ในช่องเก็บของแล้วดึงดาบยาวออกมาแทน เดฟได้ดาบนี้มาจากผู้พิทักษ์ในดันเจียนไอซ์พาเลตหลังจากที่ลิชดูราซ่าฆ่าผู้พิทักษ์ไป เขาทำการตรวจสอบดาบที่ส่องแสงที่เขาใส่อยู่ Sword of Mercy ประเภท อาวุธ อาวุธที่สร้างขึ้นโดยช่างโบราณ ดาบนี้แบ่งเป็นสองเล่มได้เมื่อจำเป็น Damage 320400 การใช้งาน แรงกาย 50 75 ตอนที่แบ่งออก ข้อกำหนด Strength 100 AGI 100 Dex 100 Wis 100 Level 80 โบนัส Double Slash Damage 200% ฟันเป็นรูปตัว X ทำ damage แบบ AOE สามารถทำ damage เป็นเส้นตรงใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะ 3 เมตร Soul Burn ใช้วิญญาณส่วนหนึ่งของผู้ใช้ พลังชีวิต 100 วินาที เพื่อเพิ่ม damage ของดาบ 50% Scale S Strength ในรูปแบบดาบเดียว A Dex ในรูปแบบสองดาบ Class Unique โลนแอโร่ยิงธนูเข้าใส่กากอยแล้วถามออกมา นายดูดีใจนะมีเรื่องอะไรกัน ฉันเลเวลเพิ่มแล้วตอนนี้ฉันสามารถใช้ดาบนี้ได้แล้ว เขายกดาบขึ้นแสดงสมบัติของเขา แสงสีทองที่ส่องออกมาจากดาบนั้นทำให้รู้สึกว่ามันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเมื่ออยู่ในมือของอันเดดแล้วช่างดูตัดกันซะเหลือเกิน ปีศาจตัวหนึ่งพุ่งเข้าใส่ดรอมะมันเซกลับไปราวกับว่าชนเข้ากับกำแพงก่อนจะสะบัดหน้าของมัน เมื่อเห็นโอกาสที่จะได้ทดลองของเล่นใหม่เดฟก็ได้พุ่งเข้าไปหาปีศาจนั้นด้านหลังเขาโลนแอโร่ต้องอ้าปากค้างกับความบ้าของเขา ในตอนที่เดฟเข้าไปใกล้ดาบนั้นก็ได้แยกออกจากกันและเขาก็ถือมันไว้ในมือแต่ละข้าง การคิดค่า damage ของเขาตอนนี้ขึ้นอยู่กับ Dex แทนที่จะเป็น Strength ทันทีที่เข้าไปในระยะเดฟก็ไม่เสียเวลาทดสอบ skill Double Slash เขาฟันเป็นรูปตัว X ออกไปเข้าใส่ปีศาจ-220 น่าสงสารแฮะ โลนแอโร่หัวเราะออกมา ฉันแปลกใจที่ฉันทำ damage มันได้ถ้าดูจากค่าลด damage และการต้าน damage ของความต่างจากเลเวล นายจัดการมันไม่ได้ด้วยซ้ำแม้ว่ามันจะเซจากการป้องกันของรอมาผลการเซเพิ่ม damage ให้นายถึง 50% โลนแอโร่พูดขึ้น หือช่างเถอะ เดฟละสายตาจากเอลสาวแล้วพึมพำออกมา ระบบเกมเฮงซวย ก่อนจะหันกลับไปหาเหยื่อเพื่อทดสอบของเล่นของเขาต่อ อย่าไปไกลเกินนายจะดึงความโกรธมาแล้วเราจะรับมือไม่ไหวโลนแอโร่ตะโกนขึ้น ไม่ต้องกังวลฉันรับมือได้น่าเขาหันหัวกลับมาตะโกน เขายังคงพยายามทำ damage ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ดรอมาจัดการฆ่า monster ราวกับแมลงวัน monster ส่วนมากถูกเขาฆ่าตายในการโจมตีครั้งเดียวพวกเต่างูที่มาเป็นกลุ่มนั้นต้องออกแรงเพิ่มหน่อยเพราะค่าเลือดและพลังป้องกันที่สูงของมัน เดฟวิ่งไปรอบๆอย่างกับคนบ้าพยายามโจมตี monster ให้ได้มากที่สุดพร้อมกับ monster ที่ตายไปและของที่ drop ลงมาเขาเก็บเศษกรอดง rune และ item มากมายไปด้วย หน้านายนี่ดูน่าขนลุกชะมัดเลยโลนแอโร่มองไปที่เขาด้วยความกังวลเหมือนกับตอนที่มองเข้าไปในตาที่เกือบจะเน่าแล้ว ของที่ drop มาคือความฝันของผู้ชาย เดฟค้อนกลับไปและแสดงสีหน้าตื่นเต้นออกมา ใช่ฉันก็ชอบมันแต่มันไม่มากพอกับการเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงกับของพวกนี้โลนแอโร่พูดขึ้น ฉันละอยากให้บอยอยู่ที่นี่ด้วย พวกนั้นจะได้เก็บของทุกอย่างและฉันสามารถอยู่เฉยๆและได้รับ XP มาด้วยฉันคิดถึงพวกนั้นชะมัดแต่มือของเขาก็ไม่ได้หยุดที่จะเก็บของเลย ใช่สิมันเกิดอะไรขึ้นกับอันเดดของนาย ฉันน่าสั่งให้พวกนั้นถ่วงผู้เล่นสองคนเอาไว้ที่ทางเข้าตอนที่ฉันดึงเธอเข้ามาในประตู การเสียสละของพวกนั้นจะไม่เสียเปล่าฉันจะสวดให้กับวิญญาณพวกเขาโลนแอโร่ ล้อเลียน ฉันคิดว่ามันคงส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะจำได้ไหม พวกนั้นเป็นอันเดดโวยเขาหัวเราะออกมา เดฟยังคงวิ่งไปรอบๆคอยเก็บของจาก monster ที่ดรอมาฆ่าไปตอนนี้ช่องเก็บของของเขาเริ่มเต็มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวที่หางตาเขาก็หยุดแล้วเก็บ Demon Plate ขึ้นมา เฮโลนเธอจำปีศาจตัวโตนั่นได้ไหม เขาถามขึ้น ปีศาจสี่แขนน่าเหรอ ใช่ไอ้นั่นแหละ เขาพูดขึ้น แน่นอนขอได้สิมันน่ากลัวชะมัดจนฉันละอยากเปลี่ยนกางเกงในเลย ฉันว่าเธอไปหาซื้อแพมเพิร์สมาใส่ก็ดีนะ เขาชี้ โอไอบานี ปีศาจโผล่ออกมาจากหลุมพร้อมกับลาวาที่ไหลออกมาจากผิวของมัน ดูเหมือนว่าฉันจะประมาทแกเกินไปดรอมะ ปีศาจคำรามออกมา มันยังเหลือ monster รอบๆกว่า100ตัวโดยมีดรอมายืนอยู่ที่ใจกลางสนามต่อสู้ ดันมาดอท เลเวล 500 ปีศาจโบราณระดับสูง monster ระดับ mythic ระดับความอันตราย พลังชีวิต 1,000.000 damage 60,000 ถึง 80,000 ลด damage 60,000 ดูดซับเวท 50,000 skill Magma Soul โยนลูกบอลลาวาใส่พื้นที่เป้าหมายทำความเสียหาย 50% ในพื้นที่รัศมี 5 เมตรลาวานี้จะยังทำ damage ต่อไปเป็นเวลา 10 วินาที Demon Call เรียก demon มาที่ทำ damage 10% ของเลือดเป้าหมายโดยเป็น damage โดยตรง Call to Arm เรียกลูกน้องปีศาจออกมาแบบสุ่มโดยมีจำนวนเท่ากับผู้เล่นในสนามรบ Berserk Load ทุกๆการเสียเลือด 10% จำให้มี damage เพิ่มขึ้น 10% ผู้พิทักษ์เขตแรกของโลกใต้ดิน ดานมาดอดเป็นปีศาจเฒ่าที่ซึ่งเป็นผู้นำมาแต่โบราณในการคุกคามโลกหลังจากที่ถูกไล่กลับมาที่โลกใต้ดินกองทัพของโลกใต้ดินก็ได้ถูกจัดขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะบุกโลกอีกครั้ง บ้าไปแล้ว status มันโคตรโกงเลย โลนแอโร่กรีดร้องออกมา skill ของบอสก็เกินไปหน่อยยิ่งมีเลือดที่โคตรจะสูงด้วยอีกนี่มันตัวทำลายปาร์ตี้ชัดๆ แม้แต่บอสตัวสุดท้ายของพิทอปดิสเปียสเปียก็ยังไม่ได้มีเลือดมากขนาดนี้ ดานมาดอดรอมะตะโกนขึ้นมา แกไม่ควรจับต้องเขา วันนี้คือวันตายของแก เขายกกระบองขึ้นแล้วพุ่งออกไปข้างหน้า เดฟเข้าใจจากคำพูดนี้ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับการจองจำ โซล่า ผิวของบอสเปล่งแสงออกมากว่าวินาทีและก็มี monster 3ตัวโผล่ออกมาใจกลางสนามต่อสู้ บอสได้ใช้ Call to Arm แต่มันไม่ได้เป็นภัยต่อกลุ่มพวกเขามากนักดรอมะไม่ได้สนใจกากอยพวกนั้นพวกมันเลเวลน้อยเกินไปที่จะทำ damage เขาได้ เขาพุ่งผ่านเต่าไปแล้วโจมตีมันจนลดเลือดมันไปได้เศษ1/3จากนั้นก็ใช้เท้ากระทืบมันมันไม่ได้มีโอกาสที่จะใช้ skill ก่อนที่จะตายด้วยซ้ำเดฟไม่ได้สนใจ monster ที่ถูกเรียกออกมาและวิ่งเข้าไปเก็บหินสีดำที่ส่องแสงออกมาที่พื้นที่เต่าเพิ่งตายไปตะกี้ นายจะไปไหนโลนแอโร่ยิงธนูใส่กากอยพยายามเอาค่า XP จากการสนับสนุน เดฟยิ้มอากอมาแล้วเก็บเศษกระดองอีกอันจากนั้นเขาก็เห็นอุกกาบาตพุ่งตรงเข้ามาหาเขา มันคือ skill ของบอสแมกมาโซ อาซวยละ จบแล้วจ้า หลังรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ แล้วอย่าลืมโอนเงินผ่าน QR Code ที่แสดงด้วยนะจะถ้าเอ็นดูกัน